ได้เห็นว่าทั้งสองนั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว นะ ก็ได้ ผู้ที่ มีความ ปราร
รับประทาน
อุทิศพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ ตัสสะ นะโม ตัสสะ
อันนี้ท่านที่แจ้งไว้แจ้งความประสงค์ไว้นะผมรู้ชื่อแค่นี้ผมไปเอามาจากในเพจเฟซบุ๊กของวัด นะใครที่นำมาแล้วไม่ได้ประกาศ
อำเภอศรีราชานะครับนะในวันที่3ที่4ธันวาคมที่ผ่านมา
พระครูสุนทรธรรมวินิต เจ้าคณะตำบลเขาสมเขต1
สำหรับธงชาตินะ และธงธรรมจักร นะครับ หันซ้าย
ถือขึ้นบ่าเอาลองตูดเลย ลองสุดเลยสวยเลย
โยมนายกไม่เอาอีกวันเหรอ
นายกเดินเข้าไปกับหลวงพ่ออำเภอ
เดินหลวงพ่ออำเภอเดิน
คณะสงฆ์ วัดห้วยปราบพร้อมด้วยญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ที่
อ้าวธงติด รถต่ำรถต่ำครับ
อ้าววิชิตมาถึงฝั่งเหรอ
ระวังสะดุดนะครับระวังสะดุด
ไปทางซ้ายครับผมไปทางซ้ายจุดพักผ่อนห้องน้ำห้องสุขา
มาตรการครับ
วันนี้